จะเป็นยังไงถ้านักเตะซูเปอร์สตาร์ในวงการลูกหนังกลายเป็นเจ้าพ่อมาเฟีย และคุณต้องเป็นคนเลือกว่าใครจะเป็นมาเฟียที่มีอิทธิพลมากที่สุดที่จะควบคุมวงการลูกหนังได้ แถวเนี้ยมันเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะบอกก่อน ก็จากคอมเมนต์ด้านบนนะครับอยากเห็นนักฟุตบอลเป็นเจ้าพ่อมาเฟียแล้วดูคนกดใจ 2,221 หัวใจโคตรเยอะเลย แล้ววันนี้พี่จัดให้เพราะฉะนั้นแล้วกดเพิ่มรายการโปรดไว้ก่อนเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ และเมื่อนักเตะซูเปอร์สตาร์กลายเป็นเจ้าพ่อมาเฟียจะเป็นยังไงไม่ต้องรอช้าไปดู ก็มาเริ่มกันที่คนแรกกับเลโอเนลเมสซี่นะครับเป็นมาเฟียเจนนะครับผมบอกเลยหัวหน้าแก๊งคนนี้ยังเฟี้ยวเลยใครเป็นแฟนเมสซี่เป็นไงชอบไหมโคตรเท่เลยนะแล้วก็มาต่อที่โรนัลดินโญ่นะครับผมเป็นมาเฟียบราซิลนะครับผมก็อยู่ในรถเท่ๆเลยนะครับใครขอนักเตะในตำนานวันนี้พี่จัดโรนัลดินโญ่ให้นะโคตรเท่เลยดูดิเออเหมาะกับแกและอะไรแบบนี้คือใช่เลย แล้วก็มาต่อที่อีกหนึ่งมาเฟียที่ขาดไม่ได้นะครับผมมันก็ต้องมีอยู่แล้วสลาตันนะครับผมโอ้โหแดนเม็กซิกันแบบนี้นะครับผมมีรอยทรงรอยสักคือยังเจ๋งเลยผมว่าแกเหมาะอยู่แล้วแหละอะไรแบบนี้นะ <laughs> มาเฟียเจ้าพ่อมาเฟีย แล้วก็มาต่อที่มาเฟียฝรั่งเศสนะครับผมกับคิลเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมโอ้โหใส่สูทแบบนี้คือท่านประธานนะครับผมคือเจ้าพ่อมาเฟียของจริงก็ต้องแบบนี้เลยนะเออเนี้ยบดีว่ะแล้วก็มาต่อที่บังเบนนะครับเป็นมาเฟียสเปน1วันนะครับวันนี้ดูนะครับมีสูทสีขาวแบบราชันชุดขาวด้วยคือโคตรใช่เลยนะครับผมแฟนบังเบนถูกใจเปล่าและครึ่งแรกยังหนุกขนาดนี้ผมบอกเลยครึ่งหลังตัวที่เด็ดอีกเยอะแต่อย่าลืมกดติดตามกดใจเพิ่มนะครับโปรดแล้วกดแชร์หน่อยได้ไหมครับแชร์ไปก่อนนะและใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ยินดีต้อนรับนะครับผมใครช่วยแชร์แล้วเหมือนแล้วขอบคุณจากใจนะยังมีคลิปมันๆอยู่ในช่องอีกเยอะกลับไปดูได้นะครับผมโอเคไม่ขัดเวลาแล้วไปดูเจ้าพ่อมาเฟียกันต่อดีกว่า ไปแล้วก็มาต่อที่มาเฟียอียิปต์นะครับผมกับบังโมเป็นไงครับโอ้โหดูมีรอยส่งรอยสักแบบนี้นะผมว่าเฟี้ยวดีนะเออก็เป็นอีกลุคหนึ่งของบังนะครับผมเหนือจินตนาการจริงๆใครว่าบังโมเฟี้ยวบ้างพิมพ์มาบอกได้นะแล้วก็มาต่อที่เจ้าพ่อมาเฟียสุดหล่ออีกหนึ่งคนนะครับกับเนย์มาร์นะครับผมเป็นไงครับเจ้าพ่อมาเฟียแห่งบราซิลนะครับผมคือใช่เลยเนี่ยเออแล้วแกเหมาะกับลุคอะไรแบบนี้นะ bad bad หน่อยเออแต่เจ๋งนะใครเป็นแฟนเนย์มาร์ชอบเปล่าแล้วคนนี้เป็นหนึ่งคนที่โคตรตึงนะครับผมกับเมซุตโอซิลนะครับผมขอเข้ามาเยอะมากๆนะพี่ทำโอซิลหน่อยวันนี้พี่จัดให้แล้วนะโอซิลในแบบลุคแบบเจ้าพ่อมาเฟียแบบนี้พี่บอกเลยใครจะกล้ายุ่งล่ะพี่คนหนึ่งล่ะไม่เอาละโคตรเท่เลยและถ้าเรื่องมาเฟียจะขาดคนนี้ได้ไงล่ะเออถ้าขาดโดนว่าแน่นอนนะครับผมกับเซอร์กิโอรามอสนะครับผมเป็นไงโอ้ใส่สูทแบบผมเรียบๆเนียบๆแบบนี้คือใช่นะครับผมมาเฟียสเปนคนนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ตึงเกินไปเปล่าพี่ แล้วก็มาที่คนสุดท้ายกับมาเฟียสุดหล่อนั่นก็คือซูเป็นไงครับจันโดบอกแล้วโคตรสุดเออเฟี้ยวนะคือแกแบบลุคนี้คือใช่เลยผมเรียบๆเหมือนเดิมนะครับทรงที่แกชอบนะครับผมแล้วก็เป็นลุคมาเฟียแบบนี้คือโคตรใช่เลยมาเฟียโปรตุเกสใครเป็นแฟนวิดีโอถูกใจเปล่าและหนึ่งคำถามของวันนี้ถ้ามีหนึ่งเดียวที่ต้องคุมวงการลูกหนังคุณคิดว่าใครจะคุมพิมพ์มาบอกได้ไหมและคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่โคตรเท่เลยนะครับผมบอกว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไร พิมพ์มา ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ